ขนมปังไข่กระทะวิธีการทำง่ายๆจะทำหวานหรือทำคาวก็อร่อยห้ามพลาดนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ด อย่าลืมกดติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำขนมปังไข่กระทะ เมนูนี้จะทำหวานทำคาวก็อร่อยเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะในการทำขนมปังไข่กระทะค่ะเพื่อนๆก็นำเอาขนมปังเนี่ย มาหั่นก่อนนะคะ1ชิ้นเราจะใช้1แผ่นค่ะ วันนี้จะทำด้วยกัน2ชิ้นนะคะ ก็จะหั่นครึ่งที่2แผ่นค่ะ ขนมปังไข่กระทะค่ะจะทำหวานทำคาวก็อร่อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ หลังจากหั่นขนมปังเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ตอกไข่ใส่ภาชนะได้เลยค่ะ ขนมปัง2แผ่นค่ะจะใช้ไข่ไก่ด้วยกัน2ฟองนะคะอันนี้จะเป็นไข่เบอร์1ค่ะ ตอกไข่เสร็จแล้วค่ะเติมเกลือลงไปนะคะเพื่อให้ไข่มันมีรสชาติค่ะ นิดนึงก็พอนะคะ จากนั้นก็ตีได้เลยค่ะ ตีไข่หั่นขนมปังเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำขนมปังไข่กระทะกันเลยนะคะ วิธีการทำขนมปังไข่กระทะนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะเปิดไฟเลยค่ะใช้ไฟเป็นไฟกระอ่อนนะคะ หลังจากกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะเราจะใส่เนยลงไปค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเนยเค็มแล้วก็เนยจืดนะคะถ้าเกิดบ้านไหนใช้เป็นเนยเค็มค่ะ ที่ไข่นะคะไม่ต้องใส่เกลือค่ะ เนยเริ่มละลายแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่นะคะแบ่งให้ได้2ชิ้นค่ะ หลังจากใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ ให้ตามด้วยขนมปังเลยค่ะ ใส่ขนมปังเสร็จแล้วเราก็กลับด้านขนมปังได้เลยนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการพลิกกลับลงไปอีกด้านนึงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยไส้นะคะไส้ต่างๆที่เราชอบเลยค่ะวันนี้ปาจะใส่เป็นแฮมนะคะเพื่อนๆสามารถใส่เป็นเบคอนหรือว่าใส่เป็นไส้กรอกก็ได้ค่ะ ไส้แบบนี้ค่ะปาจะเรียกว่าไส้คาวนะคะ หลังจากใส่แฮมลงไปแล้วค่ะก็ ใส่ซอสได้ตามชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นมายองเนสนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือ จากนั้นก็พับได้เลยนะคะ นี่ หลังจากนั้นก็อังให้สองด้านนะคะ มันเหลืองเท่ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็เติมเนยลงไปสักนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็พลิกให้ สองด้านค่ะ มันเหลือง สีสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แผ่นแรกนะคะจะเป็นขนมปังไข่กระทะ ไส้คาวค่ะ ก็จะมีแฮม แล้วก็จะใส่เป็นซอสมายองเนสนะคะ ซอสมะเขือเทศหรือเพื่อนๆจะใส่เป็นซอสพริกด้วยก็ได้ค่ะ แบบต่อไปเราไปดูแบบหวานกันนะคะ เปิดไฟขึ้นมาค่ะ แล้วก็ นำเนยลงไปนะคะ หลังจากเนยละลายแล้วค่ะ ก็ใส่ไข่ลงไปเลย ตามด้วยขนมปังค่ะ แล้วก็พลิกขนมปังขึ้นมาค่ะ พลิกขนมปังขึ้นมาแล้วนะคะ ก็รอให้ไข่มันแห้งหน่อยนึงค่ะ หลังจากไข่แห้งแล้วค่ะ พลิกกลับลงอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะ ในส่วนของไส้หวานค่ะ ปาจะโรยด้วยนมข้นหวานนะคะ ปริมาณก็โรยได้ตามชอบเลยค่ะ โรยนมเสร็จแล้วพับได้เลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ วิธีการทำขนมปังไข่กระทะค่ะ เมนูทำง่ายสะดวกเลย เพื่อนๆจะทำเป็นอาหารเช้าหรือเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ วิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็หาไม่ยากเลยค่ะ ขนมปังเนี่ยปาก็ซื้อจากเซเว่นนะคะ นมก็มีอยู่แล้วในบ้านนะคะ ไข่ไก่ก็มีอยู่แล้วในบ้าน พับขนมปังเสร็จแล้วนะคะ นี่เติมเนยลงไปหน่อยค่ะ จากนั้นก็อังด้วยเนยค่ะ ให้มันเหลืองหอมนะคะ ก็จะได้สีสันหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ อังไปจนเหลืองแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังไข่กระทะค่ะ รสหวานนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ขนมปังไข่กระทะทานกันแล้วนะคะ จะทำเป็นมื้อว่างค่ะ หรือว่ามื้อเช้าก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ